วิธีแก้ความหดหู่และความฟุ้งซ่านแห่งจิต ภิกขุทั้งหลายก็สมัยใดจิตหดหู่ สมัยนั้นมิใช่การเพื่อเจริญปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ มิใช่การเพื่อเจริญสมาธิสัมโพชฌงค์ มิใช่การเพื่อเจริญอุเบกขาสัมโพชฌงค์ ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะจิตหดหู่ จิตที่หดหู่นั้นยากที่จะให้ตั้งขึ้นได้ด้วยธรรมเหล่านั้น เปรียบเหมือนบุรุษต้องการจะก่อไฟดวงน้อยให้ลุกโพลง เขาจึงใส่หญ้าสด โคไมสด ไม้สด พ่นน้ำและโรยฝุ่นลงในไฟนั้น บุรุษนั้นจะสามารถก่อไฟดวงน้อยให้ลุกโพลงขึ้นได้หรือหนอ ไม่ได้เลยพระเจ้าข้า ฉันนั้นก็เหมือนกัน ภิกขุทั้งหลาย สมัยใดจิตหดหู่ สมัยนั้นมิใช่การเพื่อเจริญปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ มิใช่การเพื่อเจริญสมาธิสัมโพชฌงค์ มิใช่การเพื่อเจริญอุเบกขาสัมโพชฌงค์ ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะจิตหดหู่ จิตที่หดหู่นั้นยากที่จะให้ตั้งขึ้นได้ด้วยธรรมเหล่านั้น ภิกขุทั้งหลาย สมัยใดจิตหดหู่ สมัยนั้นเป็นการเพื่อเจริญธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ เป็นการเพื่อเจริญวิริยะสัมโพชฌงค์ เป็นการเพื่อเจริญปีติสัมโพชฌงค์ ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะจิตหดหู่ จิตที่หดหู่นั้นให้ตั้งขึ้นได้ง่ายด้วยธรรมเหล่านั้น เปรียบเหมือนบุรุษต้องการจะก่อไฟดวงน้อยให้ลุกโพลง เขาจึงใส่หญ้าแห้ง โคไมแห้ง ไม้แห้ง เอาปากเป่า และไม่โรยฝุ่นในไฟนั้น บุรุษนั้นสามารถจะก่อไฟดวงน้อยให้ลุกโพลงขึ้นได้หรือหนอ ได้พระเจ้าข้า ฉันนั้นเหมือนกัน ภิกขุทั้งหลาย สมัยใดจิตหดหู่ สมัยนั้นเป็นการเพื่อเจริญธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ เป็นการเพื่อเจริญวิริยะสัมโพชฌงค์ เป็นการเพื่อเจริญปีติสัมโพชฌงค์ ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะจิตหดหู่ จิตที่หดหู่นั้นให้ตั้งขึ้นได้ง่ายด้วยธรรมเหล่านั้น ภิกขุทั้งหลาย ก็สมัยใดจิตฟุ้งซ่าน สมัยนั้นมิใช่การเพื่อเจริญธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ มิใช่การเพื่อเจริญวิริยะสัมโพชฌงค์ มิใช่การเพื่อเจริญปีติสัมโพชฌงค์ ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะจิตฟุ้งซ่าน จิตที่ฟุ้งซ่านนั้นยากที่จะให้สงบได้ด้วยธรรมเหล่านั้น เปรียบเหมือนบุรุษต้องการจะดับไฟกองใหญ่ เขาจึงใส่หญ้าแห้ง โคไมแห้ง ไม้แห้ง เอาปากเป่า และไม่โรยฝุ่นลงไปในกองไฟใหญ่นั้น บุรุษนั้นสามารถจะดับไฟกองใหญ่ได้หรือหนอ ไม่ได้เลยพระเจ้าข้า ฉันนั้นเหมือนกัน ภิกขุทั้งหลาย สมัยใดจิตฟุ้งซ่าน สมัยนั้นมิใช่การเพื่อเจริญธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ มิใช่การเพื่อเจริญวิริยะสัมโพชฌงค์ มิใช่การเพื่อเจริญปีติสัมโพชฌงค์ ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะจิตฟุ้งซ่าน จิตที่ฟุ้งซ่านนั้นยากที่จะให้สงบได้ด้วยธรรมเหล่านั้น ภิกขุทั้งหลาย ก็สมัยใดจิตฟุ้งซ่าน สมัยนั้นเป็นการเพื่อเจริญปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ เป็นการเพื่อเจริญสมาธิสัมโพชฌงค์ เป็นการเพื่อเจริญอุเบกขาสัมโพชฌงค์ ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะจิตฟุ้งซ่าน จิตที่ฟุ้งซ่านนั้นให้สงบได้ง่ายด้วยธรรมเหล่านั้น เปรียบเหมือนบุรุษต้องการจะดับไฟกองใหญ่ เขาจึงใส่หญ้าสด โคมัยสด ไม้สด พ่นน้ำและโรยฝุ่นลงในกองไฟใหญ่นั้น บุรุษนั้นจะสามารถดับไฟกองใหญ่นั้นได้หรือหนอ ได้พระเจ้าข้า ฉันนั้นเหมือนกัน ภิกขุทั้งหลาย สมัยใดจิตฟุ้งซ่าน สมัยนั้นเป็นการเพื่อเจริญปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ เป็นการเพื่อเจริญสมาธิสัมโพชฌงค์ เป็นการเพื่อเจริญอุเบกขาสัมโพชฌงค์ ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะจิตฟุ้งซ่าน จิตที่ฟุ้งซ่านนั้นให้สงบได้ง่ายด้วยธรรมเหล่านั้น ภิกขุทั้งหลาย เรากล่าวสติแลว่ามีประโยชน์ในที่ทั้งปวง